ก็คือบางคนอาจจะสงสัยว่าสีกาตองแล้วก็หลวงพี่ย้อยเนี่ยมายังไงเป็นใครทำไมถึงมาอยู่ในมหากาพย์นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อ ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาย้อนให้คุณผู้ชมฟังกันว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงนะคะ เริ่มจากคุณตองก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
ก็คือประวัติส่วนตัวของเธอเนี่ยก็เรียกว่าไม่ธรรมดานะ ดีกรีแบบนางแบบเลย
อืม
เป็นแบบพริตตี้ด้วยอายุสามสิบเจ็ด
ค่ะ
ปีค่ะ โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ใบตองเนี่ยถูกพูดถึงจากกรณีที่ครูรักค่ะศรัทธาศรัทธาทิพย์หลายคนเนี่ยรู้จักในบทบาทของครูในบ้าน เอ เอฟ
อ๋อนึกออกแล้วดู เอ เอฟ ใช่ไหมก็จะเห็นว่ามีคุณครูเนี่ยคอยเหมือนเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหม
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ก็มีการโพสต์ปิดฉากชีวิตรักนะคะ แปด ปีกับคุณตู่ดวงหทัยค่ะ อดีตภรรยาที่มีอายุห่างกันถึง ยี่สิบสี่ ปี และในเวลาต่อมาค่ะ ก็ได้มีการเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ที่ชื่อว่าใบตองคนนี้แหละ แต่หลังจากนั้นเนี่ย สาม เดือนต่อมาก็มีข่าวว่าทั้งสองก็เลิกรากันไปค่ะ ซึ่งในส่วนของครูรักศรัทธานะคะ ก็ได้ออกมาพูด เฉพาะเรื่องราวของตนเองกับตองเท่านั้นว่าเราได้เลิกกันโดยตองเนี่ยเป็นฝ่ายไป แน่นอนมันเป็นความผิดของผมเองคนเดียว ที่ไม่สามารถรักษาความรักความปรารถนาดีต่างๆที่เขามอบให้ได้ แล้วก็ไม่ได้ทุ่มเทตอบแทนให้เขาอย่างที่เขาทุ่มเทให้ผม ต่อมามาที่หลวงพี่ย้อยกันบ้าง ก็คือมีการขุดนะคะนำรูปในอดีตออกมาเปิดเผย
อืม
โดยเป็นรูปภาพในสมัยที่ยังไม่ได้บวชเป็นพระสงฆ์ซึ่งได้เข้าพิธีแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งรวมทั้งมีรูปอื่นๆด้วย แล้วก็มีแชทข้อความว่าหลวงพี่ย้อยเนี่ยมีการกลับไปหาเมียอยู่บ่อยๆ ซึ่งทางด้านหลวงพี่ย้อยเองนะคะ
อืม
ก็ได้ออกมายอมรับว่ามันเป็นแค่เรื่องในอดีตเท่านั้น แล้วก็เป็นก่อนที่จะบวชเป็นพระด้วย และรูปที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยก็คงจะมาจากคนที่ไม่หวังดีที่จะทำลายชื่อเสียงต่างๆ